ถ้าพูดถึงเบียร์สีทองใส ฟองขาวละเอียด และรสชาติสดชื่นดื่มง่าย หลายคนคิดว่ามันเป็นมาตรฐานของเบียร์ทั่วโลก แต่ความจริงแล้วเบียร์สไตล์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อราว 180 ปีก่อนเท่านั้น และต้นกำเนิดของมันไม่ได้อยู่ในเยอรมนีหรือเบลเยียมอย่างที่หลายคนคิด แต่มาจากเมืองเล็กๆ ชื่อพิลเซนในสาธารณรัฐเช็ก นี่คือบ้านเกิดของ Pilsner Urquell เบียร์ที่ไม่เพียงแค่สร้างตำนาน แต่ยังปฏิวัติวงการเบียร์ทั้งโลก วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปดูว่าเบียร์แก้วนี้ถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร และทำไมมันถึงกลายเป็นต้นแบบของ lager ที่เราดื่มกันมาจนถึงทุกวันนี้ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด ย้อนกลับไปช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เมืองพิลเซนในแคว้นโบฮีเมีย ซึ่งปัจจุบันอยู่ในสาธารณรัฐเช็ก เป็นเมืองที่มีประเพณีการต้มเบียร์มายาวนาน แต่เบียร์ที่ผลิตในยุคนั้น ส่วนใหญ่เป็นเบียร์หมักบน หรือ Top Fermented Beer ค่ะ รสชาติของมันก็มักจะเปรี้ยว ขุ่น และไม่มีความคงที่ จนมาในปี 1838 เกิดเหตุการณ์สำคัญที่กลายเป็นจุดเปลี่ยน เบียร์กว่า 36 ถังที่มีคุณภาพย่ำแย่ ถูกชาวเมืองเททิ้งต่อหน้าศาลากลางเมืองพิลเซน พวกเขาตระหนักว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อยกระดับมาตรฐานเบียร์ของตนเองให้มีมาตรฐานมากกว่านี้ สภาเมืองจึงรวมตัวผู้ผลิตเบียร์ท้องถิ่น และจัดตั้งโรงเบียร์ของพลเมือง ชื่อ Bürger Brewery ขึ้นในปี 1839 ค่ะ โรงเบียร์แห่งนี้มีเป้าหมายชัดเจน คือสร้างเบียร์คุณภาพสูงที่แตกต่างจากเดิม โดยมองหาแรงบันดาลใจจากเทคนิคการหมักแบบเย็นของบาวาเรีย ที่กำลังเป็นที่นิยมในเยอรมนีตอนใต้ นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการว่าจ้างนักต้มเบียร์ชาวบาวาเรีย ชื่อโจเซฟกอลผู้ที่จะเข้ามาสร้างตำนานใหม่ของโลกเบียร์ในอีกไม่กี่ปีต่อมา โจเซฟเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดในคุณภาพ และมีความเชี่ยวชาญด้านการหมักแบบ bottom fermentation ที่ใช้ยีสต์สายพันธุ์ที่ทำงานได้ดีที่สุดในอุณหภูมิต่ำ โจเซฟนำเทคนิคของบ้านเกิดมาผสมกับวัตถุดิบท้องถิ่นที่พิเศษไม่เหมือนใคร malt จากแคว้นโมวาเรียที่ให้รสหวานนุ่ม Saaz hop จากโบฮีเมียที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆและความขมละมุน เขาใช้กระบวนการ decoction mashing แบบหลายขั้นตอน เพื่อดึงรสและสีทองอ่อนจาก malt และหมักในถังไม้โอ๊คขนาดใหญ่ในห้องใต้ดินที่เย็นตลอดปี ทำให้เบียร์มีความใส เพราะมันสามารถกรองตัวเองตามธรรมชาติ และได้รสชาติสมดุลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ผลลัพธ์คือเบียร์สีทองใสเป็นประกาย ฟองขาวเนียนละเอียด และรสชาติที่ทั้งสดชื่นและหอมละมุน ในยุคนั้นเบียร์แบบนี้ถือว่าแปลกใหม่อย่างยิ่ง เพราะคนยุโรปส่วนใหญ่คุ้นเคยกับเบียร์สีเข้มและขุ่นมากกว่าค่ะ จนในที่สุดวันที่ 5 ตุลาคมปี 1842 เบียร์ชุดแรกจากฝีมือของโจเซฟกรอลก็เสร็จสมบูรณ์และถูกนำไปเสิร์ฟต่อสาธารณชนในวันที่ 11 พฤศจิกายน ในงานเทศกาลเซนต์มาร์ตินเดย์ของเมืองพิลเซน เวลานั้นผู้คนต่างประหลาดใจและประทับใจกับเบียร์สีทองใสที่ไม่เคยเห็นมาก่อน รสชาติสดชื่น หอม hops อ่อนๆ และฟองขาวเนียน ทำให้เบียร์นี้กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วภูมิภาคอย่างรวดเร็ว ไม่ช้าเบียร์สไตล์นี้ก็กลายเป็นเครื่องดื่มยอดนิยม และคำว่า Pilsner ก็เริ่มถูกใช้เรียกเบียร์ lager สีทองจากเมืองพิลเซน และต่อมามันก็ได้กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของเบียร์ทั่วโลก ภายในเวลาไม่กี่สิบปี เบียร์นี้ก็ถูกส่งออกไปยังเวียนนา ปารีส และมิวนิก และในปี 1856 โรงเบียร์ได้รับเกียรติให้เป็นผู้จัดส่งเบียร์ให้ราชสำนักออสโตรฮังการีน ซึ่งเป็นการการันตีคุณภาพในระดับสูงสุดของยุโรป ความสำเร็จนี้ทำให้ชื่อของ Pilsner เริ่มก้าวออกจากเมืองเล็กๆในโบฮีเมีย และเข้าสู่เวทีสากลอย่างแท้จริง แต่เมื่อชื่อเสียงของมันโด่งดัง คุณผู้ชมลองทายดูสิคะว่าปัญหาที่ตามมามันคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ของลอกเลียนแบบนั่นเอง เพราะมีหลายโรงเบียร์ในเมืองอื่นๆ พยายามทำเบียร์เลียนแบบและใช้ชื่อ Pilsner เพื่อดึงดูดลูกค้า และเพื่อเป็นการปกป้องชื่อเสียงและยืนยันความเป็นต้นตำรับ ในปี 1859 โรงเบียร์เบอร์เกอร์บริวเวอรี่ก็ได้ไปจดทะเบียนคำว่า Pilsner Beer อย่างเป็นทางการ ต่อมาในปี 1898 ได้มีการจดทะเบียนชื่อใหม่ว่า Pilsner Urquell ซึ่งในภาษาเยอรมันหมายถึงน้ำพุแห่งแรกหรือต้นกำเนิดแรก การจดเครื่องหมายนี้ไม่เพียงปกป้องสิทธิทางการค้า แต่ยังสร้างภาพลักษณ์ว่า Pilsner Urquell คือเบียร์ต้นฉบับเพียงหนึ่งเดียวที่เกิดจากเมืองพิลเซนจริงๆ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โรงเบียร์ได้รักษามาตรฐานการผลิตไว้อย่างเคร่งครัด เพื่อให้รสชาติและคุณภาพคงเดิม แม้เวลาจะผ่านไปกว่า100 ปีแล้วก็ตาม หยุดก่อนรู้หรือเปล่า วันนี้ Al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ ส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง Al Society โดยเฉพาะ ตอนนี้มีทั้งแก้ว Al Society พวงกุญแจที่เปิดขวดแบบพกพา แล้วก็เสื้อยืด Al Society อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เมื่อชื่อของ Pilsner Urquell ได้รับการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการแล้ว โรงเบียร์ก็เดินหน้าขยายตลาดไปทั่วโลกอย่างจริงจัง ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ยุโรปกำลังอยู่ในยุคทองของการขนส่งทางรถไฟ และนี่คือโอกาสสำคัญสำหรับการส่งออกเบียร์ Pilsner Urquell เริ่มใช้ตู้รถไฟบรรทุกเบียร์ที่ออกแบบมาให้รักษาความเย็นได้ยาวนาน ทำให้สามารถส่งเบียร์สดใหม่จากพิลเซนไปยังเวียนนา มิวนิก ปารีส และเมืองท่าต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ต่อมารถไฟเขาก็มีการใช้รถไฟที่ติดตั้งระบบทำความเย็น เพื่อรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับสินค้าที่เน่าเสียง่าย นี่จึงทำให้ Pilsner Urquell ใช้เทคโนโลยีนี้ในการขนส่งเป็นเจ้าแรกๆของยุโรป และทางบริษัทยังมีการพัฒนารถบรรทุกเบียร์เย็นสำหรับส่งตรงถึงร้านค้าและผับบาร์อีกด้วยล่ะค่ะ ในปี 1935 Pilsner Urquell ยังได้ใช้รถบรรทุกรุ่นพิเศษ พร้อมระบบทำความเย็นเพื่อขนเบียร์ไปแสดงในงาน World Expo ที่บรัสเซลส์ซึ่งถือเป็นการโชว์ศักยภาพด้านโลจิสติกส์และคุณภาพเบียร์สู่สายตานานาชาติ การลงทุนด้านขนส่งและระบบรักษาความเย็นนี้ทำให้ Pilsner Urquell สามารถรักษารสชาติแบบต้นตำรับไว้ได้ แม้จะเดินทางข้ามพรมแดนหลายพันกิโลเมตร ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และหลังสงคราม เป็นเวลาที่ยากลำบากสำหรับโรงเบียร์ทั่วยุโรป รวมถึง Pilsner Urquell ด้วย หลังปี 1945 เมื่อโบฮีเมียกลายเป็นส่วนหนึ่งของเชสโกสโลวาเกีย ภายใต้ระบบคอมมิวนิสต์ รัฐบาลได้ประกาศโอนกิจการโรงเบียร์ทั้งหมดให้เป็นของรัฐ ในปี 1946 Pilsner Urquell จึงถูกจัดรวมอยู่ภายใต้รัฐวิสาหกิจ แม้การบริหารจะอยู่ภายใต้ข้อจำกัดของระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ แต่โรงเบียร์ก็ยังคงรักษาสูตรดั้งเดิมเอาไว้ได้ และใช้เป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกสำคัญเพื่อหารายได้จากต่างประเทศ หลังปี 1989 เมื่อกำแพงเบอร์ลินล่มสลาย และเชสโกสโลวาเกียเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง โรงเบียร์ก็เข้าสู่กระบวนการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ ในปี 1992 บริษัทได้กลายเป็นบริษัทมหาชน การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ Pilsner Urquell สามารถกลับมาแข่งขันในตลาดเสรีได้เต็มรูปแบบ และเตรียมเข้าสู่ยุคใหม่ของการขยายแบรนด์ในระดับสากลค่ะ หลังการเปลี่ยนผ่านสู่ระบบตลาดเสรี Pilsner Urquell ได้กลายเป็นบริษัทเป้าหมายของบริษัทยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมเบียร์ ปี 1999 บริษัทแซปมิลเลอร์จากแอฟริกาใต้เข้ามาเป็นเจ้าของ พร้อมกับช่วยยกระดับการตลาดและการกระจายสินค้าสู่ตลาดโลก ทำให้ Pilsner Urquell กลายเป็นที่รู้จักกว้างขวางยิ่งขึ้น ต่อมาในปี 2016 เมื่อ AB InBev ซื้อกิจการแซปมิลเลอร์เพื่อหลอมรวมเป็นบริษัทเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตามข้อกำหนดด้านการควบคุมการแข่งขันทางการค้า Pilsner Urquell จึงถูกขายให้กับ Asahi Brewery จากญี่ปุ่นค่ะ ปัจจุบัน Pilsner Urquell ยังคงผลิตที่เมืองพิลเซนเพียงแห่งเดียว โดยคงขั้นตอนการผลิตดั้งเดิม เช่นการหมักในถังไม้โอ๊กและการใช้ Saaz hop เพื่อรักษารสชาติเอกลักษณ์ แล้วก็ยังมีการปรับปรุงเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ นอกจากเวอร์ชันบรรจุขวดและกระป๋องที่ส่งออกทั่วโลกแล้ว ยังมีเวอร์ชันพิเศษที่เรียกว่า tank beer ซึ่งเป็นเบียร์สดแบบไม่ผ่านการพาสเจอไรซ์ส่งตรงจากถังไปยังผับในยุโรป เพื่อให้ผู้ดื่มได้สัมผัสรสชาติใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุดค่ะ ทุกวันนี้ Pilsner Urquell ยังคงเป็นต้นแบบที่เบียร์สไตล์ lager ทั่วโลกยึดถือมาจนถึงปัจจุบันค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Pilsner Urquell ถ้าคุณชอบเรื่องราวเบื้องหลังของเครื่องดื่ม ตำนาน และประวัติศาสตร์ที่ไม่ค่อยมีใครเล่าแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง Al Society ของเรา เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจจากทั่วโลกที่จะตามมาในตอนต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ